สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาไป ลาดตระเวนพื้นที่ครับ โอ้พอดีเติมน้ำมันเสร็จก็มาพบกับ
ล้อกระเป๋าบัดพอ
เชฟเอกของเรานี่เอ
เออเก็บหัวไป
งเชฟเอกครับ
สีตะโขนกะไปไหน
หรือเชฟเอกเทเนเล่ครับซูเปอร์เทเนเล่1,200 ครับ
อ๋อ
XT 1,200 Z
แล้วเดี๋ยวลัดเข้าเส้นนี่ออกพดออกเส้นใหม่พุ่นละ
ก็พบกันทักทายกัน ก็ออกเดินทางต่อครับ ออกตรวจพื้นที่ครับผมตามปกติครับ แต่วันนี้ผมไปเซอร์ไพรส์บางอย่างครับ เซอร์ไพรส์นี้จะเป็นอะไรต้องติดตามชมนะครับ ออกปั๊มมาก็แวะเข้าทาง Enduro ทันทีครับ เพราะว่าพื้นที่แถวนี้ประกอบด้วยชุมชนและป่าและทุ่งนานะครับ สามารถเลือกสัมผัสบรรยากาศได้หลากหลายแนวนะครับ ทั้งภูเขาแม่น้ำและนี่ก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยก้างครับผม ผมก็ขับเลาะมาเรื่อยก็มาเจอสถานที่นี้ครับ อากาศดีมากแล้วก็ ยามเย็นครับ แดดร่มลมตกอากาศออกจะอบอ้าวนิดๆแต่ก็สบายตาสบายใจ ซึ่งก็เป็นการคลายเหนื่อยหลังจากเลิกงานครับ เดี๋ยวผมไปตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงเย็นครับผม ก็เป็นเขตติดต่อในอำเภอกันนะฮะก็ขับไปถึงกันได้หมดเป็นเส้นทาง Enduro นะฮะ นี่ ปกติก็จะมีนักตกปลามานอน ค้างตกปลาครับ แต่ผมไม่ได้ไปหลายปีนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเขายังให้ตกปลากันหรือเปล่าครับ ถ่ายรูปสัก 2-3 รูปแล้วก็ ออกเดินทางลาดตระเวนกันต่อครับ ลาดตระเวนหาวิวดีๆสวยๆครับ อ่างเก็บน้ำตอนนี้รู้สึกว่าน้ำแห้งลงเยอะนะครับ ผมไปประมาณ 5 ปี 6 ปีก่อนครับ ตอนที่ นี่ครับเจ้า SR มาแก่ SR 400 นะ Yamaha SR 400 ก็ไม่ได้เข้าไปอีกเลยครับ จนถึงวันนี้ก็หลายปีแล้ว 6-7 ปีแล้วมั้งที่ขาย SR ไปนะครับ ปกติเขาเป็นคนชอบ แนวลุยๆเที่ยวๆแต่ไม่ถึงกับเดิร์ทมากเนาะ ก็เที่ยวไปเรื่อยๆครับสนุกสนานมีความสุขในทุกวันครับ ออกเดินทางมาเรื่อยๆครับก็ ไม่ได้คิดอะไรมากมายครับ ก็เดิน ไม่ใช่เดินขับชมนกชมไม้ไปนะครับ เมื่อก่อนมาทางแถวนี้ยังเป็นทาง เกวียนนะ ประมาณทางเกวียนนะเป็นทางลูกรังนะ เอ็นดูโรกว่านี้ครับ ตอนนี้ก็มีลาดยางบ้างเทคอนกรีตบ้างสลับกันครับ มาสักนิดหนึ่งก็ไปเจอหมายลับครับหมายลับที่ไม่ลับ นั่นก็คือ สนามEnduroกลางป่าข้างอ่างเก็บน้ำห้วยก้างนี่เองครับไม่ได้เข้ามานาน เขาเพิ่งรู้ว่าเขาสร้างไว้ตรงนี้นะครับ ก็เคยได้ยินมาว่าเขาจัดงานแข่งขันEnduro รถวิบากอะไรพวกนี้แถวนี้กันมาหลายปีแล้วแต่ก็ไม่เคยเข้ามาดูนะฮะ วันนี้มาเจอพอดีครับแต่ก็แวะชมวิวซันวิวสวยกันหน่อยนะครับ ไม่ได้เข้ามานานครับก็ชมวิวกันก่อนเพราะว่ามันเริ่มมืดลงแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกัน
ขอบคุณครับ มันเลย
วันนี้ก็พอแค่หอมปากหอมคอครับเพราะว่า
มาเจ้าที่สถาน
ชุดอะไรก็ไม่ได้เตรียมไปพร้อมครับเดี๋ยวเกิดอันตรายขึ้นมาก็จะหนักเอานะครับเดี๋ยววันใหม่ค่อยมาว่ากันใหม่ครับผมจะเอา คลิปและรีวิวสนาม Enduro กลางป่าตรงนี้มาให้แบบเต็มเต็มกว่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับและสวัสดีกด Subscribe กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับและจะเอาคลิปดีๆสนุกสนานบันเทิงบันเทิงมาฝากทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
นกยูง ที่นี่เขาอนุรักษ์นะครับนี่เห็นไหมวิ่งนู่นละนกยูง สวัสดีเพื่อน เราไม่ทำอะไรนายหรอก นั่นนี่น่าจะตัวผู้ครับ โอ้ถ้าใครขับรถมาแถวนี้ก็ลดความเร็วหน่อยนะ แถวนี้เขาเอาอนุรักษ์ครับดอยแฝหลวงนกยูงแล้วก็ลงมา สบโอกาสที่เห็นพระเอกนี่เลยนะ ยูงยูง